สวัสดีครับ Este es el río de Valdepeñas, Jabalón. Pero no lleva agua porque más para allá hay una presa, un pantano, y el agua se queda allí. Y hasta que no hay mucha agua no viene. Pero esto es un río, el río Jabalón, que lleva agua cuando ya no, cuando lleva mucha, cuando tiene mucha agua el pantano.
แกบอกว่านี่ก็คือ แม่น้ำของ Valdepeñas จ้ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีน้ำ เพราะว่าฝาย อ่างเก็บน้ำยังไม่เต็มจ้ะ ตอนนี้อ่างเก็บน้ำแห้ง น้ำก็เลยไม่ล้นมา แม่น้ำสายนี้จ้ะ ดูแห้งมาก เมื่อ3-4 ปีก่อนเนี่ย น้ำยังไหลอยู่เลยจ้ะ แต่มาปีนี้แห้งมากจ้ะ แต่ก่อนนี้น้ำไหลแล้วก็ โดดลงโน่นก็ไปต่อ แต่ตอนนี้ไม่มีเลย เดี๋ยวเราจะพาเดิน ไป ตามแม่น้ำจ้ะ เมื่อกี้นั่งกิน ไข่เจียวสเปนไปจ้ะ ตอนนี้เราก็จะเดินย่อยอาหารค่ะ แห้งมากเลยจ้ะ นี่คือแม่น้ำนะจ๊ะ ไม่ต้องงง คือแม่น้ำแต่ว่าไม่มีน้ำนะคะ สวัสดีครับ ชวนคุณสามีมาเดินป่าจ้ะ มองไม่เห็นเลย ตรงโน้นคือ แม่น้ำ แม่น้ำจ้ะ แต่ว่าไม่มีน้ำ
El río. Nunca he bajado yo el río.
Yo nunca he andado por el río.
เดี๋ยวจะลงไปเดินที่แม่น้ำจ้ะแม่น้ำที่ไม่มีน้ำ Hay alguien que viene aquí con moto.
Sí.
Andamos en río Jabalón, Valdepeñas ดูหินเยอะมากเลยจ้ะ โอ้ย จะล้มหัวกระแทกไว้เนี่ยขึ้นดีกว่า เดินลำบากมาก ตอนแรกคุณสามีบอกว่าเดินข้างล่างดีกว่า ที่ไหนได้หินเยอะเกิน ชวนคุณสามีมาเดินป่าจ้ะ อาบแดดไปในตัว จากสเปนจากสเปน แห้งแล้งมากเลยจ้ะ ฝนไม่ตก ฝนตกก็หายไปไหนหมด ไหลไปไหนหมดก็ไม่รู้หรือว่า ดินมันดูดไปหมดเพราะว่ามันแห้งแล้งมากจ้ะแห้งแล้งยิ่งกว่าอีสานบ้านเราอีกจ้ะ ตะวันส่องหน้ามองไม่เห็นเลย ข้างๆไร่องุ่นชาวบ้านจ้ะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะแตกยอด ดู แม่น้ำแห้งเผือด แห้งผาด ฝายกั้นน้ำแห้งหมดเลยจ้ะ ดูสิ ไม่มีน้ำสักหยดเลย En río Jabalón, Valdepeñas, Sequita, Sequito, ¿no?
¿Eh? Sequito. Seco.
Seco, sin agua.
Sin agua. ¿Y vas a tener vida más, ves? ¿Sabes?
ดอกอัลมอนด์จ้า สวยงามมาก ใกล้มากก็มองไม่ค่อยเห็น เบลอเบลอสวยจังเลย ดอกอัลมอนด์จ้ะ นี่เป็นไร่อัลมอนด์หมดเลยนะจ๊ะเนี่ย ใช่หรือไม่ น่าจะใช่หมดแหละ บางต้นก็ ยังตุมๆอยู่จ้ะ เวลา หน้าหนาวเขาจะตัดแบบนี้จ้ะ ตัดแต่งกิ่ง ตรงกลางนี่ว่างให้แดดมันส่องเข้าถึงจ้ะ ไร่อัลมอนด์ เพิ่งจะปลูกได้ปีสองปีมั้งเนี่ย ไร่องุ่นจ้ะ กองนี้คือเขาตัดแต่งกิ่ง อัลมอนด์จ้ะ ทุกปีเขาจะตัดแต่งกิ่ง เพื่อจะได้ออกลูกดกแล้วก็ต้นไม้จะได้ไม่ แก่เร็วจ้ะ วันนี้มา ทรมานสังขารคุณสามี ทรมานสังขารคนแก่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ La mano jodida.
ถุงที่เห็นข้างหลังก็คือถุงขยะจะไปปิกนิกกันแล้วก็ ต้องเก็บขยะไปทิ้งในหมู่บ้านจ้ะ วันนี้ลมเย็น แดดร้อนจ้ะแต่ตอนนี้มัน น่าจะ4 โมง 5 โมงแล้วแหละ มันก็แดดมันก็ อ่อนลงแล้วมันไม่ร้อนจ้ะ โอเค bye bye Adiós
ลาก่อน
อุ้ย <laughs> เจอกันคลิปหน้าจ้า